อยากเลิกกลัวกล้องให้ทำแบบนี้ครับ ต้องเข้าใจก่อนครับว่าถ้าเราจะเลิกกลัวกล้องเนี่ยต้องเข้าใจคำว่าโรคกลัวกล้องไม่ใช่โรคนะครับ และโรคกลัวกล้องนะครับ ก็ไม่มีอยู่จริงครับ แต่วันนี้นะครับการที่เรากลัวกล้องเป็นเพราะว่าเรากลัวความล้มเหลวครับ เรากลัวไม่ดีพอ เรากลัวไม่มีคุณค่าเมื่อเราออกกล้องครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนจึงใช้คำว่าฉันกลัวกล้อง ฉันไม่กล้าออกกล้องรู้สึกมือสั่น เมื่อมนุษย์นะครับรู้สึกว่ากลัวความล้มเหลว ธรรมชาตินะครับ จิตจะทำให้มันถอยห่างจากสิ่งนั้นเสมอ มันจึงส่งประสบการณ์ให้กับคุณครับ เช่น คุณอ้วนเกินไป คุณแก่เกินไป คุณไม่เหมาะหรอกกับการออกกล้อง และคุณก็กลัวครับคำวิจารณ์จากคนมากมาย รวมถึงกลัวมันจะออกมาไม่ดี แต่ถามหน่อยครับ วันนี้ถ้าคุณไม่ฝึกพูดก่อน คุณจะพูดได้คล่องและชัดเจนขึ้นไหมครับ ถ้าวันนี้คุณไม่ฝึกออกกล้องก่อน วันหนึ่งคุณจะออกกล้องได้แบบยอดเยี่ยมแล้วพราวไหมครับ โอป้าเองนะครับไลฟ์สดมามากกว่า 700 วันนะครับ ถ้ารวมตอนนี้เนี่ยโอ้โหก็จะเป็น 3 ปีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้นะครับเราพูดเก่งขึ้นเพราะอะไรครับ เราพูดมีจังหวะขึ้นเพราะอะไรครับ เพราะว่าเราพูดหลายวันมากๆถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งนี้มันเกิดขึ้นได้ก่อนเมื่อคุณน่ะลงมือทำเวลาที่คุณกลัวอะไรที่สุดนะครับ ให้คุณโยนตัวเองเข้าไปในสถานการณ์ครับ โยนตัวเองเข้าไปในสถานการณ์นั้น แล้วก็ทำไปเลย เช่น คุณบอกว่าคุณกลัวการไลฟ์สด กดปุ่มไลฟ์สดเลยครับ แล้วจะพูดอะไรดีล่ะโอป้า เหตุผลที่คุณนะครับไม่มีอะไรจะพูด เพราะคุณไม่ได้มีข้อมูลยังไงล่ะครับ แล้วทำยังไงครับคำตอบมันก็อยู่ในคำถามที่คุณถามตัวเองนั่นแหละ คุณบอกว่าคุณไม่มีข้อมูล Google มีครับ YouTube มีครับ เพื่อนที่ดีที่สุดของโอป้าตอนนั้นเองก็เป็น YouTube และ Google โอป้าเองก็ search เนื้อหาใน Google ใน YouTube เนี่ยออกมาสอนนะครับตั้งแต่แบบในปีแรกด้วยซ้ำนะครับ จนโอป้าเนี่ยก็กลายเป็นว่าเชี่ยวชาญในเรื่องที่เอามาสอนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอ่ะเหมือนกับเรียนแล้วก็เอามาแบ่งปัน เรียนเอามาแบ่งปัน นั่นคือการดาวน์โหลดความรู้ของคุณอีกวิธีการหนึ่ง แต่การตีความหมายของคุณมันคือฉันกลัวกล้องฉันกลัวกล้อง วันนี้หลายคนมีปัญหาด้านการเงิน วันนี้หลายคนมีปัญหาด้านการงาน อยากจะหารายได้เพิ่มถูกไหมครับ โดยการเข้ามาสร้างตัวตนในออนไลน์ เป็นแม่ค้าออนไลน์ เป็นนักธุรกิจออนไลน์ ถามว่าวันนี้ปัญหาที่คุณเจอกับสิ่งที่คุณจะทำอะไรมันใหญ่กว่ากันครับ ถ้าวันนี้นะครับหลังคุณยังชนฝานะครับ ไม่ว่าจะเรื่องเงินความสัมพันธ์หรือเรื่องงาน คุณไม่มีสิทธิ์ลังเลสงสัย และไม่มีสิทธิ์กลัวเลยครับ ว่าฉันกลัวกล้องหรือเปล่า หรือฉันจะทำได้ไหม ฉันจะล้มเหลว หรือว่าฉันจะสำเร็จหรือเปล่า คุณไม่มีสิทธิ์คิดเลยครับ เพราะเมื่อคุณหลังชนฝาหน้าที่คุณมีอย่างเดียวครับ คือทำอย่างบ้าคลั่งครับ และทำอย่างมีประสิทธิภาพ ประสิทธิภาพจะเกิดขึ้นเมื่อคุณทำมากพอ คุณจะเริ่มรู้ว่าอะไรใช่ ไม่ใช่ สิ่งไหนควรพูด สิ่งไหนไม่ควรพูด ไฟควรจัดแบบไหน แสงควรจัดแบบไหน เสียงเพลงหรือการตั้งกล้องควรเซตแบบไหน คุณจะเริ่มรู้ด้วยตัวของคุณเอง โยนตัวเองเข้าไปในสถานการณ์ให้มากที่สุดนะครับ แล้วเมื่อคุณเข้าไปในสถานการณ์นั้น คุณจะรู้โดยสัญชาตญาณครับว่าต้องทำยังไง เพราะฉะนั้นโรคกลัวกล้องไม่มีอยู่จริง มันมีเพียงแค่คุณกลัวความล้มเหลวเท่านั้นแหละครับ เพราะฉะนั้นคำถามสุดท้าย ความล้มเหลวกับความสำเร็จที่คุณอยากได้อะไรมันใหญ่กว่ากัน ถ้าคุณตอบคำถามนี้ได้แล้ว ลงมือทำกันนะครับ สวัสดีครับ